ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ไม่ต้องไปนึกถึงมันแล้วนะ ก็คือ หลังจากนี้แม่จะไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เองจะไม่ต้องลำบากแล้ว เดี๋ยวเขาดูแลเอง เขายังไม่ต้องเอาเรื่องพวกนั้นมาพูด ปัจจุบันอนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ย เห็นไหม
หนูมีอะไรจะบอกเขาไหม
ให้โอกาสไหม
เราเราเรายังไม่ต้องว่าให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส แต่ว่าเรามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมว่าณตอนนี้ที่เรารู้สึกยังไง หรือแบบอยากให้เขาพยายามมากกว่านี้ หรืออยากให้เขาให้เขาเข้าใจเรามากกว่านี้หนูอยากบอกอะไรบอกไปเลย